เมื่อไฟป่าเผาผืนป่าทางเหนือจนสัตว์ป่าหนีตายเข้าสู่หมู่บ้าน เด็กหนุ่มคนหนึ่งกับช้างกำพร้าเพื่อนรัก ต้องนำชาวบ้านหนีผ่านถ้ำต้องห้าม แต่เบื้องหลังเงามืดแห่งไฟ ซ่อนอสูรร้ายที่ไม่ใช่สัตว์ แต่คือบางสิ่งที่ไม่มีวันตาย และพวกเขาคือความหวังสุดท้ายของป่า อะไรคือพลังลับที่เด็กคนนี้ถือครอง ทำไมช้างธรรมดาตัวนี้จึงกลายเป็นผู้เฝ้าประตูแห่งธรรมชาติ และสิ่งที่โผล่ออกมาจากเงา มันคืออะไรกันแน่ ควันสีดำทะมึนลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า กลบแสงแดดยามบ่ายจนมืดคล้ายพลบค่ำ เสียงปีกของนกป่าตะโกนโหยหวนเหนือยอดไม้ กลิ่นไหม้แสบจมูกแผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้านริมป่า เด็กชายวัย 16 ชื่อ ฟาน ยืนนิ่งที่หน้ากระท่อมไม้ไผ่ เขามองไปทางขอบป่าที่เปลวไฟกำลังลามเลียทิวไม้ ถัดไปไม่ไกล พลายภู ช้างกำพร้าขนาดย่อมยืนสบตาเขา มันเปล่งเสียงร้องต่ำๆคล้ายรับรู้ถึงภัยที่กำลังคืบคลาน ไฟเริ่มลามเร็วเกินคาด สัตว์ป่าแตกตื่น ฝูงงูเห่าตัวใหญ่เลื้อยออกมาจากโพรงอย่างบ้าคลั่ง เสือดำสองตัวพุ่งผ่านแนวไร่หอบความกลัวมาเต็มสายตา ชาวบ้านเริ่มวิ่งหนีบางคนร้องไห้บางคนล้มทั้งยืน ฟานคว้าคบไฟในมือพร้อมตะโกน ตามผมมา ไปทางถ้ำศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นถ้ำที่ผู้เฒ่าในหมู่บ้านห้ามใครเข้า แต่วันนี้ไม่มีทางเลือกอื่น พลายภู เขาเรียก ช้างน้อยวิ่งมาข้างเขาอย่างไม่ลังเล สายตาของมันเตือนถึงบางสิ่ง จากเงามืดในป่ามีเสียงคำรามต่ำลอยมา ไม่ใช่เสือไม่ใช่หมี มันคือสิงโตป่า ตัวมหึมาขนยุ่งเหยิงสีตาสีแดงฉานดุจไฟ มันถูกไล่จากอาณาเขตโดยไฟ กลายเป็นสัตว์คลั่งที่ไม่มีความกลัวหลงเหลือ มันจ้องชาวบ้านที่วิ่งหนีด้วยสายตาโหดเหี้ยม ฟานชะงัก พลายภูเหยียบเท้าลงแรงสั่นไปทั่วพื้นดิน เด็กชายรู้ทันทีว่าเขาและช้างต้องรับมือกับอสูรร้ายตัวนี้ ทุกย่างก้าวของสิงโตทำให้พื้นหญ้าไหว ลมพัดกลิ่นไหม้ผสมกลิ่นเลือด ไปที่ถ้ำก่อน เขาตะโกนไล่หลังชาวบ้าน ฉันจะถ่วงมันไว้ หัวใจของเขาเต้นแรงจนได้ยินเสียง มือที่กำคบไฟแน่นจนเหงื่อไหลย้อย สิงโตคำราม พลายภูส่งเสียงคำรามตอบกลับ สองสายตาสัตว์จ้องกันอย่างดุดัน เสียงลมหายใจดังสั่น คอวันที่หนาทึบเริ่มคลุมทุกอย่างไว้ ตาของฟานแสบน้ำตาเริ่มไหล เขายืนหลังช้างเพียงแค่มีมันอยู่เขาก็ยังไม่ถอย เงาสิงโตกระโจนพุ่งตรงมาหาพวกเขา ฟานยกคบไฟขึ้นสุดแขน ปลายเปลวสั่นไหวกลางอากาศ ขณะที่ทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบของลมหายใจครั้งสุดท้าย เงาของสิงโตพุ่งใกล้เข้ามา กรงเล็บของมันแหวกอากาศ เสียงคำรามดังก้องป่าที่ถูกไฟโหมกระหน่ำ ฟานหลับตาแน่นเตรียมรับแรงกระแทก แต่ในเสี้ยววินาที เสียงกระทืบพื้นดังสนั่น พลายภูพุ่งตัวเข้าขวาง งวงของมันฟาดเข้าเต็มลำตัวของสิงโต ร่างของเจ้าสัตว์คลั่งกระเด็นไปชนต้นไม้ เสียงกระแทกทำให้ใบไม้หล่นร่วงเป็นสาย สิงโตลุกขึ้นพร้อมรอยแผลบนหน้าผาก เลือดสีเข้มไหลอาบลงมาถึงตา มันคำรามอีกครั้งรุนแรงกว่าเดิม ฟานหอบหายใจมือยังคงจับคบไฟไว้แน่น เขาก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว เจ้าปีศาจ ฉันจะไม่ให้ใครต้องตายเพราะแก พลายภูแผดเสียงร้องขาหน้าข้างหนึ่งยกขึ้น ช้างน้อยยืนปกป้องเด็กชายด้วยหัวใจทั้งหมด เปลวไฟเริ่มลามเข้ามาใกล้ ความร้อนแผดเผาไปทั่วทั้งผิวหนัง เสียงไม้ลั่นเปรี้ย ท้องฟ้าเปลี่ยนสีเป็นแดงฉานราวกับเลือด สิงโตพุ่งอีกครั้ง ครั้งนี้เร็วกว่าครั้งก่อน มันเล็งตรงมาที่ฟาน ทุกอย่างเกิดขึ้นในพริบตาเดียว พลายภูส่งเสียงร้องสั้นๆแล้วเหยียบพุ่ง งาของมันแทงเข้าเต็มอกของสิงโต เลือดพุ่งเป็นสายกลางเปลวเพลิง สิงโตร้องอย่างโหยหวน ก่อนร่างมันจะล้มตึงลงกับพื้น ดินสั่นสะเทือน กลิ่นคาวเลือดคลุ้งในอากาศ ฟานทรุดลงนั่งหอบหายใจที มือของเขายังสั่นไม่หยุด แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเขาหล่นวูบ คือเสียงครางเบาๆของพลายภู ช้างน้อยยืนโซเซ เลือดซึมออกจากสีข้าง ดวงตาของมันยังจ้องเขาไม่กระพริบ เหมือนจะถามว่าทุกคนปลอดภัยแล้วใช่ไหม ฟานรีบวิ่งไปกอดขาของมันแน่น อย่าเพิ่งหลับนะ เราต้องพาทุกคนไปให้ถึงถ้ำก่อน ควันยังคงหนาทึบ ไฟยังคงลุกลาม แต่เสียงของชาวบ้านที่ร้องเรียกจากไกลๆ ทำให้หัวใจของเด็กชายเต้นอีกครั้ง พวกเขารอดแล้วครึ่งหนึ่ง แต่นรกยังไม่จบ เส้นทางสู่ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ยังอีกไกล และเปลวไฟก็กำลังล้อมรอบเข้ามาทุกด้าน ฟานหันมองรอบตัว ไฟป่ากำลังปิดล้อมทุกทาง เสียงไม้แห้งลั่นเปรี้ยจากเหนือหัว เขารีบดึงแขนเสื้อขึ้นปิดปาก แล้วหันไปกระซิบกับพลายภู เราต้องไปเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ช้างน้อยพยักหน้าเบาๆ แม้จะเจ็บ แต่ยังพอมีแรงเดิน ฟานพยุงพลายภูพาออกจากแนวเพลิง ฝ่าเปลวไฟที่เริ่มขยับเข้าใกล้ทุกวินาที ทางเดียวคือเส้นทางสู่ผาหินด้านหลัง ซึ่งนำไปสู่ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่เส้นทางนั้นลาดชันเต็มไปด้วยหินแหลม ฝุ่นเถ้าไฟปลิวฟุ้งบดบังทัศนวิสัย เสียงร้องของเด็กๆดังแทรกมาจากเบื้องหน้า ฟานตะโกนตอบกลับ อย่ายอมแพ้ อีกนิดเดียว เสียงเท้าช้างกระทืบหินดังเป็นจังหวะ กลิ่นกำมะถันจากไฟไม่ทำให้หายใจลำบาก เหงื่อไหลท่วมตัวเขาจนเสื้อเปียกชุ่ม แต่ขากลับเริ่มอ่อนแรง พลายภูสะดุดกับหินก้อนหนึ่ง ล้มลง เสียงกระแทกดังสะเทือนยอดเขา ฟานหันกลับสุดแรง พลายภู ช้างน้อยนอนหายใจถี่เลือดหยดลงบนพื้นหิน ฟานทรุดลงข้างมันน้ำตาไหลไม่หยุด ลุกขึ้นเถอะ ได้โปรด มือของเขาสั่นกอดงวงที่เย็นลงช้าๆ ขณะนั้นเอง เสียงบางอย่างดังมาจากถ้ำเบื้องหน้า เสียงกึกก้องต่ำลึก เหมือนเสียงลมหายใจของภูเขาเอง พื้นดินเริ่มสั่นเบาๆ อากาศรอบตัวเปลี่ยนเป็นเย็นวาบ ไฟที่ล้อมรอบเหมือนจะหยุดนิ่งชั่วขณะ ชาวบ้านที่เหลือรวมตัวกันที่ปากถ้ำ เงาร่างของผู้เฒ่าในหมู่บ้านยืนอยู่ตรงกลาง เขายกมือขึ้นช้าๆ แล้วพูดด้วยเสียงเย็นเยียบ เจ้าช้างตัวนี้ได้เปิดประตูแห่งศรัทธา หินที่ปากถ้ำเริ่มแยกออก เผยให้เห็นทางเดินเรืองแสงสีฟ้าจางๆภายใน ทุกคนเงียบงัน รวมถึงฟานที่ยังคงกอดพลายภูแน่น แสงจากถ้ำส่องลงบนร่างช้างน้อย และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้หัวใจของฟานหยุดเต้นไปชั่วขณะ ร่างของพลายภูที่นอนแน่นิ่ง เริ่มสั่นไหวเบาๆใต้แสงสีฟ้าจากถ้ำ เส้นขนตามลำตัวลุกชัน บาดแผลที่เคยอาบเลือดค่อยๆแห้งลง ผิวหนังแตกระแหงกลับกลายเรียบเนียน ฟานเบิกตากว้างน้ำตาเอ่อจนมองไม่ชัด เขายื่นมือแตะงวงของพลายภู มันอุ่นขึ้น เสียงลมหายใจของช้างน้อยกลับมา เบา แต่มั่นคง พลายภู นายฟื้นแล้ว เขากระซิบน้ำเสียงสั่นพร่า ช้างลืมตาช้าช้าดวงตาสีดำใสสะท้อนภาพของเด็กชาย มันส่งเสียงร้องเบาๆ ขณะพยายามยันตัวลุกขึ้น ราวกับไม่มีบาดแผลใดเหลืออยู่ ผู้เฒ่าหลับตาพึมพำบทสวดโบราณ วิญญาณแห่งป่าศักดิ์สิทธิ์ได้ตอบรับคำวิงวอนของผู้บริสุทธิ์ จงรีบเข้าไปในถ้ำก่อนที่ไฟจะกลับคืน ฟานลุกขึ้นพยุงพลายภูที่เริ่มยืนได้มั่นคง พวกเขาเดินนำหน้าชาวบ้าน เข้าสู่โพรงถ้ำที่เรืองแสง อากาศภายในเย็นช่ำ กลิ่นสมุนไพรและกลิ่นดินชื้นลอยมาแตะจมูก ทุกย่างก้าวคือความสงบ ตรงกลางถ้ำมีแท่นหินโบราณ สลักลวดลายรูปช้างและเด็กชาย ฟานหยุดยืน หัวใจเต้นช้า เหมือนเคยมาอยู่ที่นี่มาก่อน มันคือโชคชะตา เสียงผู้เฒ่าดังตามหลังมา ทั้งเจ้าและพลายภูเป็นผู้ถูกเลือกแต่กำเนิด ฟานหันมองหน้าผู้เฒ่า ผู้ถูกเลือก เพื่ออะไร ผู้เฒ่าสูดลมหายใจยาว ก่อนตอบด้วยเสียงเคร่งขรึม เพื่อเป็นผู้เฝ้าประตูแห่งธรรมชาติ ป่าจะกลับมาและไฟจะไม่อาละวาดอีกหากพลังบริสุทธิ์นี้ยังคงอยู่ ขณะนั้นเอง แผ่นดินสั่นสะเทือนอีกครั้ง เสียงคำรามแหลมสูงแทรกมาจากปากถ้ำ แต่คราวนี้มันไม่ใช่สัตว์ป่า ไม่ใช่สิงโต และไม่ใช่ธรรมชาติอีกต่อไป ฟานหันกลับไปมอง แสงไฟนอกถ้ำเปลี่ยนเป็นสีเขียวคล้ำ พร้อมกับเงาบางอย่างสูงใหญ่ผิดธรรมชาติ กำลังก้าวเข้ามาอย่างช้าๆ ในดวงตาของมัน ไม่มีชีวิต มีเพียงความว่างเปล่าและความมืดดำลึกสุด ฟานกลืนน้ำลายฝืดคอ นั่นมัน อะไรกันแน่ เสียงของผู้เฒ่าเยือกเย็นยิ่งกว่าเดิม นั่นคือสิ่งที่ไฟเรียกมา ผู้ล่าแห่งเงาผู้กลืนกินทุกสิ่งที่บริสุทธิ์ เงานั้นหยุดอยู่หน้าถ้ำ และฟานรู้ทันที การต่อสู้ที่แท้จริง เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เงานั้นเคลื่อนตัวเข้ามาอีกก้าว พื้นถ้ำสั่นสะเทือนเหมือนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ฟานยืนขวางหน้าชาวบ้าน พลายภูขยับมายืนข้างเขา งวงของมันยกขึ้นสูงพร้อมจะสู้ เงาร่างสูงใหญ่ที่ไร้ใบหน้าห่อหุ้มด้วยควันดำ เหมือนกลุ่มวิญญาณนับพันที่ถูกสาปรวมกัน มันไม่มีเสียงเดิน แต่ทุกย่างก้าวทำให้ผนังถ้ำร้าวทีละน้อย ผู้เฒ่าเอื้อมมือไปหยิบคทาไม้โบราณ วางลงบนมือของฟาน เจ้าคือตัวแทนของแผ่นดิน เลือดของเจ้ามีสายพันธุ์ผู้เฝ้าป่ามาตั้งแต่ต้นตระกูล จงใช้พลังนั้นก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป มือของฟานสั่นเขารับคทาไว้แน่น ปลายคทามีหินสีฟ้าใสเรืองแสงอ่อน ทันทีที่จับภาพในหัวของเขาก็พรั่งพรู เขาเห็นบรรพบุรุษ เห็นผู้คนในอดีต เห็นพลายภูในรูปร่างที่ใหญ่กว่าเดิม เคียงข้างนักรบโบราณ เลือดในกายของเขาร้อนวูบขึ้น พลังจากพื้นดินแล่นเข้าสู่ร่าง ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีเขียวมรกต ข้าจะปกป้องทุกชีวิต เสียงของฟานดังก้องไปทั่วถ้ำ เขายกคทาขึ้น เส้นแสงจากพื้นถ้ำพุ่งขึ้นสู่เพดาน แผ่พลังสะเทือนอากาศโดยรอบ เงาดำที่หน้าถ้ำหยุดชะงัก มันคำรามด้วยเสียงเหมือนโลหะขูดกัน ชาวบ้านกอดกันแน่นบางคนเริ่มร้องไห้ แต่ฟานไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว พลายภูเหยียบเท้าลงแรงจนพื้นสั่น เสียงแผดร้องของมันประกาศสงคราม แสงจากคทากลายเป็นเส้นวงกลมรอบตัวทั้งสอง เปลวเพลิงที่เคยลามเลียกลับหดตัวลงชั่วขณะ เงาดำนั้นส่งสายเงายาวราวงูเข้ามาในถ้ำ ฟานฟาดคทาใส่กลางอากาศ พลังบางอย่างระเบิดออกเป็นคลื่น สายเงาสลายกลายเป็นผงดำ แต่เสียงหัวเราะต่ำๆดังกลับมาแทน เจ้าอ่อนเกินไป ข้าคือเงาที่ไม่เคยตาย แสงถ้ำเริ่มสั่นไหว กำแพงศรัทธาเริ่มแตกร้าว และฟานรู้แล้วว่า สิ่งที่เขาต้องสู้ไม่ใช่เพียงสัตว์ร้าย แต่คือความมืดในใจของมนุษย์ สิ่งที่ไฟเรียกมาไม่ได้มาจากป่า แต่มาจากคำโกหกโลภะและความเกลียดชัง ฟานก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง ด้วยหัวใจที่หนักแน่นยิ่งกว่าเปลวเพลิงใดๆ ถ้าเจ้าคือความมืด ข้าก็จะเป็นแสงสุดท้ายของผืนป่านี้ และการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ก็เริ่มขึ้นท่ามกลางเงาและแสง ด้วยหัวใจของเด็กชายคนหนึ่ง และศรัทธาของช้างที่ภักดี เงาดำนั้นคำรามอีกครั้ง เสียงสะท้อนลึกลงไปถึงใจกลางหิน ทุกคนในถ้ำเอามืออุดหู ฟานกัดฟันแน่น มือยังจับคทาไว้มั่น เขาหันไปมองพลายภู ช้างน้อยพยักหน้าเชื่องช้า แววตาของมันมั่นคง ทั้งคู่รู้ดี ไม่มีที่ให้ถอยอีกแล้ว ฟานวิ่งพุ่งไปข้างหน้า คทาในมือเปล่งแสงเจิดจ้า แสงนั้นฟันฝ่าความมืดตรงหน้า สายเงากรีดร้องเมื่อโดนแสงสัมผัส กลายเป็นควันจางแล้วสลายหายไป เงาดำชักถอยกลับ แต่ยังไม่ยอมแพ้ มันแปรสภาพเป็นร่างยักษ์สูงเท่าผา มีแขนหลายข้าง และใบหน้าที่บิดเบี้ยวไปด้วยความเกลียดชัง มันพุ่งเข้าใส่ฟานอย่างดุดัน พื้นถ้ำแตกเป็นรอยลึก ฟานกระโดดหลบ แล้วตวัดคทาลงสู่พื้น เกิดเส้นแสงเป็นวงเวทล้อมรอบร่างเขาและพลายภู พื้นถ้ำสั่นสะเทือนอีกครั้ง ราวกับป่าเองก็ตื่นขึ้นมาตอบรับ ต้นไม้โบราณผุดขึ้นกลางถ้ำ เปล่งแสงสีทองอ่อน รากของมันแทงทะลุก้อนหิน พุ่งเข้าไปรัดร่างของเงาดำ มันกรีดร้องด้วยเสียงสยดสยอง ฟานยกคทาขึ้นเหนือหัว รวบรวมพลังทั้งหมด ภาพของแม่ที่เสียไปในไฟป่าครั้งก่อน ภาพของชาวบ้านที่หวาดกลัว และภาพของพลายภูที่ไม่เคยทิ้งเขาแม้แต่นาทีเดียว พลังทั้งหมดหลั่งไหลเข้ามาในคทา จนแสงนั้นสว่างจ้าจนทุกคนต้องหลับตา จงหายไปเถอะ เสียงของฟานก้องไปทั่วถ้ำ คทาฟาดลงกลางร่างของเงาดำ แสงระเบิดออกเป็นวงกว้าง จนเปลวเพลิงที่ล้อมป่าดับลงในพริบตา เสียงกรีดร้องสุดท้ายของเงาดังยาวนาน ก่อนจะเงียบหายไป เหลือเพียงกลิ่นดินเปียกฝน และสายลมเย็นจากเบื้องนอก ฟานทรุดลงกับพื้น หอบหายใจ แสงจากคทาเริ่มจางลง แล้วดับไปในมือของเขา พลายภูเดินมาหาเขา เอางวงแตะไหล่เบาๆ เด็กชายยิ้มน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ผู้เฒ่าเดินเข้ามาช้าๆ เจ้าได้ทำในสิ่งที่บรรพบุรุษทุกคนภาวนา เจ้าช่วยผืนป่าไว้ ฟานเงยหน้ามองแสงเช้าสาดเข้ามาในถ้ำ เปลวเพลิงมลายไป เหลือเพียงใบไม้ใหม่ที่เริ่มผลิขึ้นอีกครั้ง เด็กชายกับช้าง ยืนเคียงกันท่ามกลางเสียงนกร้องจากป่า ป่าที่กลับมามีชีวิต พร้อมหัวใจของผู้เฝ้ามองคนใหม่ เสียงนกร้องเจ้ยแจ้วเหนือยอดไม้ แสงแดดยามเช้าส่องลอดเข้ามาผ่านช่องถ้ำ อุ่นละมุน ต่างจากเปลวไฟในวันก่อนอย่างสิ้นเชิง ฟานยืนมองภาพเบื้องหน้า พื้นป่าที่เคยไม่เกรียมเริ่มมีหญ้าอ่อนชูยอด ละอองน้ำค้างเกาะอยู่บนใบไม้เล็กๆ เหมือนโลกทั้งใบได้หายใจอีกครั้ง ชาวบ้านเริ่มทยอยออกจากถ้ำ บางคนร้องไห้บางคนก้มกราบพื้นดิน พวกเขารอดชีวิตไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะหัวใจของเด็กคนหนึ่ง ผู้เฒ่าเดินเข้ามาหาฟาน ยื่นถุงผ้าผูกด้วยด้ายแดง นี่คือสมบัติตระกูลเฝ้าป่า มันจะอยู่กับเจ้าจนกว่าจะถึงผู้เฝ้าคนต่อไป ฟานรับมาอย่างเงียบๆ เปิดถุงออกช้าๆ ภายในเป็นหินสีฟ้าก้อนเล็ก เหมือนชิ้นส่วนของคทาที่ดับไป และเส้นขนของช้างเส้นยาวหนึ่งเส้น เขาเข้าใจทันที พลังของเขากับพลายภูเชื่อมกันด้วยสิ่งนี้ เขาหันไปมองช้างน้อย พลายภูหายใจลึกแล้วก้าวเข้ามาแนบตัวเขา งวงของมันโอบไหล่เขาเบาๆ ไม่มีคำพูดใดจำเป็นในตอนนั้น เพราะระหว่างเขากับมันมีเพียงหัวใจที่ผูกกันแน่น เสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นจากเบื้องหลัง พวกเขาวิ่งไล่กันผ่านทุ่งหญ้าเล็กๆ ที่งอกขึ้นใหม่ ฟานยิ้มออกมา ครั้งแรกในรอบหลายวัน เขารู้แล้วว่าโลกนี้ยังมีพรุ่งนี้เสมอ แม้จะมีไฟ แม้จะมีเงา แม้จะมีปีศาจ แต่ถ้าหัวใจของใครสักคนยังยืนหยัดเพื่อแสงสว่าง ผืนป่าก็จะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขาก้าวไปข้างหน้า เดินเคียงข้างพลายภู ผ่านแมกไม้ที่เริ่มแตกใบ ผ่านรอยแผลของดินที่ยังหลงเหลือ และผ่านความทรงจำของเปลวไฟ สู่บทใหม่ของชีวิต บทที่เขาคือผู้พิทักษ์แห่งป่า ไม่ใช่ด้วยเวทมนต์ แต่ด้วยศรัทธา และมิตรภาพที่ไม่มีวันมอดดับ หลังจากวันที่ไฟสงบ ชีวิตในหมู่บ้านเริ่มค่อยๆฟื้นตัว ผู้คนร่วมกันปลูกต้นไม้ใหม่ ฟื้นฟูลำธารที่แห้งเหือด เสียงขวานเสียงขุดดิน เสียงหัวเราะกลับมาแทนที่เสียงร้องไห้ ฟานกลายเป็นผู้นำโดยไม่รู้ตัว เด็กๆเดินตามเขา ผู้ใหญ่เอ่ยขอคำปรึกษา และทุกเช้า เขากับพลายภูจะเดินตรวจตรารอบแนวป่า เหมือนเป็นนักรบกับเพื่อนคู่ใจในตำนาน แต่ค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่เขานั่งเฝ้ากองไฟลำพังหน้ากระท่อม เสียงกระซิบบางอย่างดังแผ่วในหู ฟาน เขาหันไปทันที รอบตัวเงียบสงัดมีเพียงเสียงจิ้งหรีด แต่สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน พาเอากลิ่นของเถ้าถ่านเก่ามาด้วย เขายืนขึ้นช้าๆ พลายภูยกงวงขึ้นตามสัญชาตญาณ บางสิ่งยังไม่จบ แม้ไฟจะดับลง แม้เงาดำจะสลาย แต่บางอย่างยังหลบซ่อนอยู่ใต้เงาไม้ และรอเวลาฟื้นคืน ฟานหยิบหินสีฟ้าออกมาจากถุงผ้า มันยังเรืองแสงเบาๆ แม้ไม่มีคทาแม้ไม่มีเวท แต่พลังของป่ายังไหลเวียนในตัวเขา เขากำมือแน่นมองไปที่ความมืดของป่าลึก ราวกับได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆลอยมากับสายลม เขาหันไปหาพลายภู เรายังมีหน้าที่ นายก็รู้ใช่ไหม ช้างน้อยส่งเสียงรับเบาๆ แสงดาวส่องกระทบขอบงาของมัน เหมือนประกายของคำสัญญาเงียบๆระหว่างเพื่อนสองตน และในคืนนั้นเอง ฟานรู้แล้วว่า การปกป้องป่าไม่ใช่แค่ตอนมีไฟ แต่คือทุกวันทุกลมหายใจ แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีตำนานเล่าขาน แต่เขากับพลายภูจะไม่หยุดเดิน ไม่หยุดเฝ้ามอง เพราะความมืดจะกลับมาเสมอ และแสงเล็กๆจากหัวใจของผู้เฝ้า จะเป็นสิ่งเดียวที่ยืนหยัดอยู่เสมอ ตอนจบ เสียงแห่งป่า และคำสัญญานิรันดร์ รุ่งเช้าของวันใหม่ สายหมอกบางๆลอยอ้อยอิ่งเหนือยอดไม้ แสงแดดอ่อนส่องกระทบยอดหญ้าที่เพิ่งแตกใบ ผืนป่ากลับมาสดใส มีชีวิตอีกครั้ง ชาวบ้านต่างยิ้มให้กัน แววตาเต็มไปด้วยความหวัง เด็กๆวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าราวกับไม่เคยมีเปลวไฟใดเกิดขึ้น เสียงหัวเราะสะท้อนก้องแนวเขา ส่วนฟานยืนอยู่บนเนินหินสูงสุดของหมู่บ้าน เขามองออกไปไกลสุดสายตา เห็นผืนป่าที่เขารัก หายใจอีกครั้ง พลายภูยืนอยู่ข้างเขา งวงของมันเกี่ยวมือเด็กชายไว้อย่างเงียบงัน ไม่มีคำพูดไม่มีพิธีการ มีเพียงความเข้าใจ ความผูกพัน และความสงบในใจ ผู้เฒ่าเดินเข้ามาเงียบๆ เจ้าทำได้แล้วฟาน ฟานหันมายิ้ม แววตาไม่ใช่ของเด็กชายธรรมดาอีกต่อไป แต่คือผู้ที่เคยเผชิญไฟความมืด และผ่านมันมาด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เขาโค้งศีรษะให้ผู้เฒ่า ข้าจะไม่หยุดปกป้องที่นี่ ผู้เฒ่ายิ้มอย่างภูมิใจ แล้วเจ้าจะไม่โดดเดี่ยว เสียงของป่าดังขึ้นพร้อมกัน เสียงลมผ่านยอดไม้ เสียงนกเสียงน้ำไหล เหมือนธรรมชาติทั้งหมดตอบรับคำสัญญานั้น ฟานหันกลับไปมองเส้นทางป่าอีกครั้ง พลายภูส่งเสียงร้องเบาๆ เขาก้าวขึ้นหลังช้าง หันมามองหมู่บ้านครั้งสุดท้าย แล้วออกเดินทางช้าๆ มุ่งหน้าสู่ผืนป่าที่ไกลโพ้น เพื่อทำหน้าที่ที่เขาเกิดมาเพื่อมัน ด้วยศรัทธา ด้วยมิตรภาพ และด้วยหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวกับป่า ตำนานของเด็กชายผู้เฝ้าป่ากับช้างเพื่อนรัก ยังคงดำเนินต่อไปในทุกเสียงลมทุกใบไม้ที่ไหว แม้ไม่มีใครเห็น แต่ป่าจะไม่มีวันลืมพวกเขา จบบริบูรณ์